สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ วันนี้ onelumpinee นัดที่ 134 นะ onelumpinee นัดที่ 134 นะครับเริ่มกันที่คู่ของมนัสกับทางด้านของบัลลังก์เงินอยุทธชัย ต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ชั่งน้ำหนักก่อนล่วงหน้า 1 วันด้วยมนัสที่ผ่านมาต่อยอยู่ 118 19 20 วันนี้ขึ้นไปต่อย 125 แล้วต่อยดึกชั่งน้ำหนักก่อนล่วงหน้า 1 วัน นะ มนัสต่อยย้ำสวน มวยไทย5ยกเนี่ยเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่ง เตะเข่าแข็งแรงแน่มนัสนะครับเตะเข่าแข็งแรงแน่ แต่วันนี้ต้องระวังศอก ดีๆถ้าไม่พลาดลุ้นที่วงในท้ายๆปลายๆนะลุ้นที่วงในท้ายๆปลายๆนะครับต่อยใครบัลลังก์เงินอยุทธชัยบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับ แพ้น็อกธงชัยหรือว่ามหาหิน <coughs> แล้วก็ล่าสุดมาสับศอกชนะน็อกทางด้านของวัชรพลที่เพิ่งต่อยไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทีเนี้ย ตะวันนาผมนั่งอยู่ตะวันนานะ ทางด้านของบัลลังก์เงินอยุทธชัย มวยขวาอาวุธครบมวยขวาอาวุธแรงแล้วศอกอันตรายมาก นะครับ คู่นี้เปิดมา น่าจะเสมอทางด้านของมนัสนะถ้าจำไม่ผิด น่าจะเสมอมนัสเสมอมนัสจริงๆด้วยมนัสต้นๆต้องระวังศอกถ้าโดนหล่นได้ นะถ้าโดนหล่นได้มนัสต้องลุ้นที่วงในท้ายๆปลายๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่แรก ของ onelumpinee วันนี้ 134 ผมชอบไปที่ทางด้านของบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะมวยขวาอาวุธครบมวยขวาอาวุธเยอะ แล้วศอกอันตรายนะครับบัลลังก์เงินอยุทธชัยตัวแรก มาถึงเพชรน้ำตาลกับทางด้านของออมสินรุ่นพี่กับรุ่นน้องเก่งเล็กกับเก่งใหญ่ นะทางด้านเพชรน้ำตาลวีวินมวยไทยของพี่กบ หรือว่ายอดเมธีนุชมวยไทย ตัวนี้ดังมาจากไทยรัฐทีวีสมัยก่อนตั้งแต่เล็กๆแล้วเมื่อก่อนต่อยอยู่กับศึกวันธงชัยแล้วหายไปแล้วกลับมาก็มาต่อยอยู่ต่อเนื่องสม่ำเสมออยู่ภายใต้การดูแลของคุณสมัยสกุลเมตตานะครับบอสกลุ่มพลังใหม่ จังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้าย จังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งซ้ายหนักแรงมากแต่ว่าข้อเสียของเพชรน้ำตาลคือใจ หัวใจมีรูรั่ว โดนหนักๆไม่ค่อยได้นะครับออมสินพอพัชรวาทหรือว่าใต้จันปอบัญโยกิจรุ่นพี่เขาเกมกระดูกดี เขี้ยวลากดินกระดูกขัดมันขัดเงาเลยนะครับ เขี้ยวลากดินกระดูกขัดมันขัดเงาเลยคู่นี้ก็ต้องบอกว่าปล่อยน้ำหนักมาต่อยทางด้านของเพชรน้ำตาลหรือว่ายอดเมธีเนี่ยที่ผ่านมาต่อย28 29 30ในขณะที่ออมสินหรือว่าใต้จันสอปัญโยกิจเนี่ย นะต่อย128 29 30เหมือนกันนะครับ27 28 29 30เหมือนกันทางด้านออมสินเตี้ยล่ำลำหนัก แล้วก็ดื้ออึดถึกทนนะครับเพชรน้ำตาลอาวุธมวยสู้ได้แต่หัวใจเนี่ยจะเป็นรองผมไปออมสิน หัวใจจะเป็นรองนะครับผมไปออมสิน แล้วก็ยอดเสกสรรวันนี้นอนไปเล่นเลยยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตมาแล้ว แม้ว่าจะมาไม่เยอะที่ผ่านมาผลงานของเขาที่ onelumpinee ยังไม่แพ้ใครนะชนะใจเพชร ชนะ เซลโลซอ ที่ onelumpinee ยอดเสกสรรนะครับรูปร่างดีช่วงชก สรีระ สวยมากยอดเสกสรรนะครับมวยขวาวุธครบจังหวะเตะเข่าแข็งแรงแข็งแกร่งดุดันแข้งขวาเน้นๆเลย นะยอดเสกสรรนะครับเวลาไปต่อยวันเนี่ยแข้งขวาเน้นๆเลยและตัวนี้มีเวลาจังหวะมันเข้าเวงเนี่ยน่ากลัวมากนะแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาถ้าไม่พลาดโดนหมัดอย่างเดียววันนี้แบเบอร์ นะครับยอดเสกสรรนะครับของรถสวยจ่าเจตรถสวยแน่นอน ต่อยกับเจคอบทอมสัน ชื่อไทยก็คือสมบัติ <laughs> ให้คำขำชื่อไทยสมบัตินะจากสหราชอาณาจักรมวยขวาหมัดขวา ต่อยขวาเป็นอย่างเดียวนะครับ ขาเนี่ยมีไว้ยืนกับมีไว้เดิน นะหมัดขวาอย่างเดียวเหมือนมวยสากลน่ะหมัดขวาอย่างเดียวนะครับวันนี้ยอดเสกสรร นะยาวๆนะครับยอดเสกสรรนะครับแล้วก็มาถึงคู่รอง เด็ดดวงกับวุฒิไกรเนี่ยคู่ขี้มาก นะ คู่กิ่งทองใบหยกเลยคู่ขี้มากๆผมบอกให้เลยคู่นี้ อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันอยู่ที่ใครจะพลาดนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าใครเก๋ากว่าใครนะครับยังไม่รู้ว่าจะออกไหนนะครับ เด็ดดวงเล็กฉลาด วุฒิไกรหนัก นะเด็ดดวงเล็กเนี่ยมวยขวาวุธครบชกฉลาดหลากหลายนะครับได้เสียเลยคู่นี้นะครับซื้อขายเอาผมชอบวุฒิไกรนิดๆเอียงนิดๆนะครับแล้วก็คู่เอกยอดเหล็กเพชรวันนี้น่าเป็นห่วงเลย ยอดเหล็กเพชรวันนี้ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงเลยเจอกับทางด้านอาณามัมมาดอฟตัวนี้หมัด น่ากลัวมากนะครับหมัดน่ากลัวมากน่าหนักใจแทนทางด้านของยอดเหล็กเพชรแล้วก็อาณามัมมาดอฟ ซึ่งชนะคมอาวุธมาล่าสุดน็อกคมอาวุธด้วย ถล่มนับถล่มน็อกเลยนะครับหมัดอันตรายมากและตัวใหญ่นะอาณามานอฟน่าหนักใจแทนยอดเหล็กเพชรจริงๆวันนี้นะครับไปทางด้านของอาณามานอฟจากอาเซอร์ไบจานนะครับนี่คือข้อมูลดีๆที่นำมาฝากทุกท่านวันนี้นะครับสำหรับ onelumpinee 134โชคดีครับ